กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมดราก้อนบอลนะไม่ใช่เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่เคยแนะนำไปนะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ผมว่าภาพก็ดีที่สุดเหมือนกันนะแล้วก็ภาพสวยมากวนมาให้เราโหลดอีกแล้วนะแล้วก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะก็มาบอกกันว่ามีเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ191แล้วนะฮะ นี่ฮะแล้วเป็นเวอร์ชั่นที่ผมว่า มันก็สวยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่นดราก้อนบอลสะสมไว้นะฮะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดแล้วนะฮะ เซิร์ฟ191นะฮะใครชอบแนวนี้นะฮะสาวกดราก้อนบอลก็ไม่ควรพลาดนะฮะเซิร์ฟใหม่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่ก็คือแบบใหม่เอี่ยมเลยก็คือตัวที่ผมแนะนำไป เนาะ แต่อันนี้นะผมนี่ เซิร์ฟเวอร์ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ แล้วรู้สึกมันจะทำดีขึ้นด้วยนะ ภาพสวยมากแบบ ตัวละครนี่คมชัดแบบ เหมือนสวยก็เดิมนะเหมือน renovate ใหม่ด้วยซ้ำไปหรือเปล่าเนี่ยมีโค้ดมาแจกด้วยนะ นี่มาถึงก็แจกทั้งเลยนะครับผม ไอ้ยะ มีโค้ดมาแจกด้วยนะฮะ เดี๋ยวโค้ดทิ้งไว้ใต้ description แล้วกันนะฮะมีอยู่โค้ดเดียว โค้ดเดียวน่าจะเสียวได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า เผื่อบางคนยังไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้นะก็เป็นเวอร์ชันที่ ภาพนะฮะแนวนอนนะค่อนข้างจะสวย สวยเลยแหละนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ผมว่ามันทำตัวละครมันเนียนขึ้นนะเหมือนมีมิติขึ้นนะตอนแรกมันไม่มีมิติมากขนาดนี้ ก็อาจจะมีการปรับภาพนะ เติมนิดเติมนั่นเติมนี่อะไรเงี้ยนะดูดิ ดูอะนะ ผมว่าภาพมันสวยขึ้นนะ เนี่ย กดสไตล์กดก็เหมือนเกมบีดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมี auto ไม่ยากครับเนาะเล่นไปสักพักจะมี auto ก็สบายสบาย แต่ว่าอันนี้ แจกเลยนะฮะเซิร์ฟนี้แจก ครั้งเลยนะผม นี่ใครเคยเล่นแล้วก็จะบอกโอ้นี่เวอร์ชันที่แจ่มมากเลยพี่นะฮะ ส่วนใครยังไม่เคยเล่นก็โอ้เวอร์ชันนี้สุดยอดนะ เนี่ยภาพมันสวยนะฮะกลับมาให้โหลดอีกแล้วนะฮะก็ทั้ง iOS และ Android เลยนะ แต่ว่าลิงก์ iOS ทำไมมันเข้าเลยแปลกๆนะ ลองเข้าดูนะสำหรับชาว iOS นะเพราะว่าลิงก์มันไม่โหลดนะงงเหมือนกัน แต่มันมีลิงก์ไปอยู่นะฮะ เนี่ยแล้วภาพมันสวยนะผม เห็นไหม มันเป็นภาพที่ใกล้เคียงกับการ์ตูนในช่องเลยนะ ในช่องการ์ตูนนะฮะนี่ ค่อนข้างจะภาพใกล้เคียงมาก มันเลยทำให้แบบเอ้ย มันน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะสำหรับ คนเบื่อเกมไม่มีเกมเราจะเล่นช่วงนี้ก็ดราก้อนบอลก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ เนี่ยมันก็สอนไปเรื่อยๆนะ ภาคนี้ก็มีทุกตัวละครนะ อันนี้ก็เล่าตั้งแต่แรกเลยนะ เนี่ยเห็นไหมตัวละครมัน โงกุลนะฮะเงามีเงาผมทั้งละเอียดนะฮะ ลายเส้นการ์ตูนละเอียดยิบเลย ผมพลังขึ้นเต่านะฮะ นี่ทางกดไป ทางบ่อยังไม่ได้ออกลงเลยครับ อันนี้ก็มาสู้กับคูรินนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ภาพแม่งสวย พอดูเซิร์ฟแล้วไม่ใช่นะเปิดเซิร์ฟใหม่ นี่เป็นการ skill combo เนาะ เปิดเซิร์ฟ191นะฮะก็น่าเล่นอยู่ นี่เอายังไม่ตายอีก <laughs> โธ่ เนี่ย auto ต้องจบ 1-3 ก่อนเนาะ แล้วก็จบแล้วแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็ค่อยไปดูว่า7 วันแจกอะไรบ้างนะฮะ นี่ เจอผู้เฒ่าเต่านะนี่ เป็นเรื่องราวในการฝึก <laughs> ของพระเอกนะ คิดถึงสมัยเด็กครับดูแล้ว เอาทั้งออกไปลุย เรียบร้อย เอ้าลืมรูดขึ้นนะฮะ เอาครับ พระเอกเจอพระเอก ท่านผู้เฒ่าเต่านะนี่เป็นไงหมัด ผมว่ามันทำดีขึ้นเยอะเลยอะ มาถึงแล้วก็ได้ทรังมาใช้งานนะฮะระดับ SS เลย โอเค ไอ้ยาเรียบร้อยนะท่านผู้เฒ่า <laughs> สำหรับใครไม่เคยเล่นนะลองเล่นดูได้ภาคนี้ผมบอกเลยว่าภาพมันสวย นะแล้วเซิร์ฟนี้ดันแจกเยอะด้วยนะ นี่ เฮ้ยทำไมผมไม่3 ดาวอะ เดี๋ยวดูก่อนว่า นี่ line up นี่ก็สอนอัพนะครับผม เอ้ยมันแจกตัวนี้ด้วยเหรอ แจกปิกาโลมาด้วยนะฮะ ระดับ TS นี่แล้วก็ท่าประสานบวก 20% นะฮะ สายสัมพันธ์เนาะ ประมาณนี้ มันยังไม่ให้ใส่นะฮะ อันนี้บังคับให้เล่นก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็จะ auto ได้นะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เราจะ auto ได้แล้ว ก็จะไวขึ้นนะครับผม กดยังวันเนี้ย แล้วก็คูณ2ได้ครับผม เจอลาดิสนะครับผม นี่กดคูณ2แล้ว แต่เนี้ย combo ทุกอย่างจะ combo หมดเลยนะฮะกด auto แล้วก็จะสบาย ใครคิดถึง <laughs> วัยเด็กนะฮะดูลาดิสแม่งตัวโคตรเท่น่ารักดีฮะ ผมว่าโอเคมากตัวละครนะฮะ คิดถึง สมัยยังเป็นเด็กนะฮะนี่ตอนนี้ก็มีร่าง พ่อลูกนะซุปเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้มันเป็นโงกุลนะฮะ กับทรังนะรูปเบจิต้าเนาะ เดี๋ยวคูริดินต้องเปลี่ยนออก ไม่รู้มาทำไมเนี่ย3 ดาวก็ยังไม่ได้เลย เนี่ยโอเคเลยภาพ เหมือนตัวเก่าไม่มีตัวละครตัวนี้นะ เห็นไหมตัวละครตัวนี้ใสแบบ ใสกว่าตัวเก่าอีกนะ มันจะมีตัว2ตัวตะเกียมันจะมีศัตรู4ตัวใช่ไหมอีก2ตัว จะเป็นเหมือนใหม่เลย ดูดิ มีพลังคอสโมขึ้น ผมว่าทำภาพสวยมากนะเหมือน renovate นี่ renovate ภาพมาเลยนะฮะ ทำมาแบบดีขึ้นเยอะอะดูดิ ปกติไม่สวยอย่างเงี้ย ดูตัวละครมีมิติขึ้นนะฮะ โย่2 ดาวนะฮะ3 ดาวนี่ว่า เดี๋ยวยังใส่โค้ดไม่ได้นะฮะ อย่าบอกนะมีตัวละครเพิ่มมาอีก อ๋อไม่ใช่ อันนี้อ๋อตัวละครซ้ำอัพนี่ครับผม จิ๊กซอว์นะฮะ อ้าวกดไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับผม นี่ก็ได้ท่าไม่ตายเพิ่มนะความรุนแรง นี่ครับผม สวยขึ้นเยอะเอาง่าย นี่ก็ หาของอัพได้นะ ตรงตำแหน่งจัดการวางยืนนะฮะ ประมาณนี้ เฮ้ยมันเลิกสอนแล้ว โอเคนะฮะจดหมายมีอะไร โอ้ให้แค่อันนี้เหรอ เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดมาแป๊บนะฮะ โค้ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมวางไว้ให้ อ่ะโค้ดนะฮะเราไปหาใส่ก่อน ใส่ในนี้ได้ป่ะ Support Setting CD key นี่น่าจะใช่ป่ะ เนี่ย โค้ดมีอยู่โค้ดเดียวตอนนี้เซิร์ฟนี้นะฮะ ไปเช็คที่เมลนะผม นี่เข้าแล้ว ได้200เพชรเลยนะฮะ กับ20ตั๋วอะไรนี้ไม่ทราบ แล้วก็ login 7 วัน โอ้วันนี้ได้ตัวละครนี้ไปเลย เฮ้ยมันแจกเยอะนะครับเนี่ย แล้วพรุ่งนี้แจกร่างนี้เลยแจกเศษโอเค แจกเศษอีกเฮ้ยพรุ่งนี้แจกตัวนะฮะ แจกเศษแจกนู่นแจกนี่โอ้ย เซิร์ฟใหม่ดีมากครับผมของแจกเยอะมากนะเซิร์ฟ190กว่าเนาะ โอ้โหสุดยอดนะแขก นี่อันนี้ก็ แจก โอ้แจกเยอะหลายตัว เซลล์ร่างแรกนะฮะแล้วก็แจกตัวนี้ด้วย อีเวนต์ เคมอ๋อมีอะไร โอ้โหเยอะมาก แจกอะไร แจกอะไรแล้วเอาหมดนะฮะ ก็ดีอยู่นะ สำหรับสาวกดราก้อนบอลไม่ควรพลาดแจกเยอะ โดยเฉพาะใส่โค้ดไปแล้วก็ ไปดูกันว่ามีโอกาสเปิดได้กี่ใบนะฮะ sign in นะฮะหรือ sign in นั่นเองนะฮะ โอ้ย <laughs> เล่น30วันแจกเทนชินฮาน3ตา เวนแล้ว VP Gift นะฮะนี่ไงครีมแจกฟรีนะฮะ อ้าวไม่แจกวะ เอาละ เดี๋ยวผมเปิดกาชาก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็เล่นตาม quest นี่ ทำตาม quest ที่เขาบอกไปนะฮะ มาแล้ว เฮ้ย มันคืออะไร อันนี้ฟรี อ๋อ นี่มันเปิดธรรมดา นี่ไง รวมๆแล้วได้40ใบนะฮะ เห็นไหม ใส่โค้ดแล้วเกมแจกอีกนะผม โอ้โห เฮ้ย แม่งโคตรหมานเลยว่าเปิดได้คู่กันเลยนะครับผม หมายเลข18 เอ้ย17นะฮะ ระดับ tier S อุ้ย นี่ร่างทองฟิสเซอร์ นี่ฮะ มีประมาณ40ใบนะผมเนาะ เฮ้ย ผมได้อีกแล้ว เฮ้ย ได้คู่พิกโลอะไรวะ นี่ จอมมารบูร่างผอมด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ย raid แม่งไม่ยากว่ะ ได้2ตัวแล้ว นี่ก็ร่าง S โอ้โห เบจิต้าร่างแบบ โอ้โห ร่างสมัยโบราณนะฮะ ทำไมเป็น tier S วะ ขนาดเป็นผมดำนะฮะ เฮ้ย ทำไมมันแจกง่ายจังวะ อันนี้ tier S ธรรมดา โอเค เดี๋ยวไปลองนะฮะ ออกไปลองตัวละครก่อน อันนี้ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลย จอมมารบูนะฮะ บีต้าร่างนี้ นี่ โอเค เท่จัดนะครับผม จอมมารบู เฮ้ย มันก็ไม่ได้เกลือเลยนะครับผม เปิดแบบแจก แจกดีด้วย แจกเยอะด้วย 40ใบนะ เล่นแป๊บเดียวครับ จบด่านหนึ่งนะก็สามารถรีตัวละครได้ นี่จอมมารบูอย่างแรง เอาช้าๆพอนะฮะ อยากดู skill เบจิต้านะทำไมมันเป็นร่าง SS เป็น tier SS เลยนะฮะ จะได้โชว์ไหมเนี่ย นี่บูใช้ก่อน นี่ไงแยกแล้ว <laughs> โอ้ มันทำดีครับภาพสวยมากนะฮะ นี่ฮะสุดยอดหนังแขก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสาวกดราก้อนบอลก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่แจกเยอะมากนะเยอะกว่าสมัยก่อนอีกเนาะ แล้วภาพทำสวยมากนะครับผมแล้วก็ใครสนใจลิงก์โหลดใต้คลิปนะฮะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ